อยากให้น้องๆได้ ได้เป็นเหมือนแม่ทัพกุ้งบ้างนะ อยากให้น้องๆได้ ได้เป็นนักบินกริพเพน เหมือนที่พี่เขาที่ขับอยู่ข้างบนนี้ด้วย ยินดีต้อนรับ ลูกหลานของพวกเรา ทุกคนที่อยากจะมาสานต่อ เหมือนที่พี่ทหารที่พวกเรายืนอยู่ข้างหน้านี่ จะเป็นทหารเป็นตำรวจหรือเป็นทหารอากาศทหารเรือ ก็ได้ หรือจะเป็นทุกอาชีพที่พวกเราชอบ แต่ขอให้เป็นคนดี ตามคำขวัญของท่านนายกที่ให้เราไว้นี่ รักชาติไทยใส่ใจโลกนี่ พวกเราเป็นชาติไทย หัวใจเดียวกัน วันนี้ แม่ทัพกุ้งดีใจนะครับ ก็ ถ่ายรูปมาหลายท่านเลยอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายกับทุกท่าน เดี๋ยว เดี๋ยวหลังท้ายๆพิธีการก็อาจจะลงไปถ่ายรูปกับพวกเราเป็นที่ระลึกหน่อย นานๆได้ลงมาในพื้นที่ทีนะ นี่แม่ทัพกุ้งเป็นอย่างนี้ ตัวตัวตนเป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรมีแต่ ตัวกับหัวใจเพื่อประเทศชาติเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคน นะครับ ขอให้พวกเราเป็นคนดีน้องเยาวชนทั้งหลาย ตั้งใจเรียนเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์แล้วก็เชื่อฟังนะครับ ยึดหลักคำสอนของศาสนาของพวกเรา ทุกศาสนาดีหมด ขอให้พวกเราเป็นคนดีตั้งใจเรียน จะได้เรียนเก่ง นะครับคิดเห็นเหมือน พี่เขาเหมือนคุณอาเขาที่อยู่ข้างบน นะครับ เป็นทหารเป็นทุกอาชีพที่พวกเราอยากเป็นได้ดั่งใจสมปรารถนานะครับ ในโอกาสวันเด็กนี้ลุงแม่ทัพกุ้งก็ขอให้น้องๆเยาวชนทั้งหลายลูกหลาน โตขึ้นเป็นเด็กดี แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่พวกเราได้ปรารถนา